สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของตัวโดรน DJI Inspire 3 ที่สุดของโดรนถ่ายภาพที่มาพร้อมกับกล้อง Full Frame ความละเอียดระดับ 8K พร้อมกับสมรรถนะการบินที่เรียกว่าอัปเกรดขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดสมกับที่รอคอยมาถึง 6 ปีหลังจากที่ตัว Inspire 2 เนี่ยเขาประกาศเปิดตัวออกมานะฮะ ตัวโดรนเองเนี่ยจะมาในกระเป๋าที่เรียกว่าอลังการสุดๆครับ เห็นครั้งแรกนี่แบบตกใจกับกระเป๋าเขาเหมือนกัน กระเป๋าใบนี้เองเนี่ยข้อดีก็คือว่าใส่ใบเดียวจบครับ เก็บได้ทุกอย่าง ตัวกระเป๋าเองเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากๆครับเดินทางได้แบบสบายใจ ในกระเป๋าเองเนี่ยก็จะมีตัวโดรนครับ มีตัวรีโมท RC Plus มีตัวกล้องที่เป็น Zenmuse X9 แต่ว่าตัวกล้องเองเนี่ยจะไม่มีเลนส์มาให้นะครับ เราจะต้องซื้อเลนส์ต่างหาก มีแบตเตอรี่มาให้ 6 ก้อน แล้วก็มีตัว hub charge มี SSD ที่เป็น1เทราไบต์มาให้ด้วย อันนี้ก็ไม่ต้องซื้อเพิ่ม รวมถึงตัวใบพัดครับเขามีมาให้ทั้งหมด 3 คู่ มีสายสะพายตัวรีโมท แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใส่มาให้อยู่ในชุด มาดูที่ตัวโดรนกันก่อนครับ ตอนที่เราหยิบออกมาเองเนี่ยนะฮะขาของตัวโดรนจะไม่ได้กางแบบนี้ครับเขาจะอยู่ในตำแหน่งของ Travel Mode วิธีที่จะให้เขามาอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมบินหรือว่าพร้อมทำงานก็คือเราจะกดปุ่ม power ตัวนี้ 5 ครั้ง ในส่วนของใบพัดเนี่ยอันนี้เนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะพับได้แล้วหลังจากที่ตัว Inspire 2 เนี่ยเป็นใบพัดที่พับไม่ได้ก็จะช่วยให้การขนส่งการเดินทางสะดวกมากขึ้น ตัวใบพัดของเขาครับจะเป็นใบพัดตัวเดียวกับ DJI Matrix 30 เราสามารถที่จะเอามาใช้ร่วมกันได้เลย ในส่วนของแบตเตอรี่ที่ใส่ด้านหลังตรงนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นแบตเตอรี่ที่ชื่อรุ่นว่า TB51 ตัวนี้เองเนี่ยเป็นแบตลิเธียมโคบอลต์ออกซิไดที่เราจะต้องใช้งานทีละ 2 ก้อนนะฮะถึงจะบินได้ ตัวโดรนเองเนี่ยสามารถที่จะบินได้นาน 28 นาทีกับแบตเตอรี่ 1 ชุด ที่ด้านหน้าของตัวโดรนเองเนี่ยก็จะมีกล้องที่เป็น FPV ตัวนี้เซ็นเซอร์จะอยู่ที่1ส่วน 1.8 นิ้ว ให้องศาการภาพกว้างถึง 161 องศาครับ เรียกว่ากว้างกว่าตัว Inspire 2 ขึ้นมาอีกเท่าตัวเลย คือตัว Inspire 2 เองเนี่ยความกว้างขององศาการภาพจะอยู่ที่ 84 องศา แต่ว่าตัวนี้ 161 องศา ความละเอียดของตัวกล้อง FPV ก็จะอยู่ที่ Full High Def 60 Frame per sec ครับ มองภาพได้ชัดเจน รวมถึงว่าทาง DJI บอกว่าตัวกล้อง FPV ตัวนี้เขาสามารถที่จะมองในที่แสงน้อยได้ดีขึ้น ตรงกลางตัวลำเองเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับการใส่ Memory หรือว่าตัว SSD ครับ ซึ่งตัวนี้ใช้เป็น DJI Pro SSD ในชุดเองเนี่ยก็จะมีมาให้1 TB ครับ ในส่วนของการบินครับตัวโดรน DJI Inspire 3 เนี่ยเขามีเซ็นเซอร์กันชนมากถึง 9 ตัวตรวจจับสิ่งกีดขวางได้รอบทิศทางก็เรียกว่าสามารถที่จะบินได้ปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็ต้องบอกว่าเท่าที่ได้ทดลองบินมาเนี่ยนะฮะเรื่องของระบบกันชนก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้พอสมควรเลยทีเดียว ด้านบนของตัวโดรนเองเนี่ยก็จะมีสายอากาศอยู่ 2 จุดนะฮะซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเขาทำงานเป็นแบบ Dual Antenna ข้อดีก็คือว่าจะช่วยเรื่องของสัญญาณที่ดีขึ้น ลดการรบกวนของสัญญาณ แล้วก็ป้องกันเรื่องของการรบกวนจากสนามแม่เหล็กได้ดีขึ้นครับ ในส่วนของการระบุตำแหน่งเองเนี่ยตัวโดรนมีระบบ GNSS หรือ GPS ที่เราคุ้นเคยกันครับ ก็คือว่าเขาจะรับสัญญาณทั้งตัว GPS ทั้งตัวกาลิเลโอแล้วก็ตัวเปโต ซึ่งทั้ง 3 ระบบก็จะทำงานร่วมกัน รวมถึงว่าในตัวโดรนเองเนี่ยเขายังมีระบบ RTK แบบ Built-in มาให้ด้วย ซึ่งก็จะช่วยให้เราสามารถระบุตำแหน่งของตัวโดรนได้ในระดับของเซนติเมตรเลย ช่วยในการวางแผนการบินได้แม่นยำมากขึ้น รวมถึงตัวโดรนเองเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำฟังก์ชันที่เรียกว่า repeatable route ซึ่งเป็นการบินซ้ำเส้นทางบินเดิมได้ด้วย อันนี้เองเนี่ยนะก็ช่วยให้เราทำงานได้สะดวกมากขึ้น โดยเฉพาะงาน cinema หรืองานถ่ายที่เราต้องการถ่ายหลาย ๆ take ตัวโดรนเนี่ยเขาจะบินซ้ำด้วยความสูงเดิม ความเร็วเดิม มุมกล้องเดิม รวมถึงการตั้งค่าแบบเดิมทั้งหมดโดยอัตโนมัติ มาคุยในเรื่องของตัวกล้องกันบ้างนะครับ ตัวกล้องของเขาเองเนี่ยก็จะเป็นกล้องรุ่น Zenmuse X9 ที่มาพร้อมกับ gimbal 3 แกนครับ ข้อดีของตัว gimbal ตัวนี้ก็คือว่าเขาสามารถที่จะเงยกล้องหรือว่ายกกล้องได้ถึง 80 องศา จุดหนึ่งที่ทำให้ตัว Inspire 3 มีความแตกต่างจากโดรนตัวอื่นๆครับก็คือว่าเวลาที่เราบินเจ้าตัวโดรน Inspire 3 ขึ้นมาเนี่ยขาของตัวโดรนเนี่ยเขาจะยกขึ้นทำให้เราสามารถที่จะหมุนตัวกล้องได้รอบทิศทาง โดยไม่จำเป็นต้องหมุนตัวโดรนเหมือนกับตัวโดรนทั่วๆไป ก็ช่วยให้เรามีมุมกล้องที่ยืดหยุ่นมากขึ้น ตัวกล้องของเขาเองเนี่ยนะครับจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Full Frame ครับความละเอียดของตัวเซ็นเซอร์อยู่ที่ 44.6 ล้านพิกเซล แล้วก็ถ่ายวิดีโอเป็น 8K frame rate สูงสุดได้ถึง 75 frame per sec แบบ ProRes หรือถ้าเราถ่ายเป็น Cinema DNG เนี่ยก็จะถ่ายได้ที่ 8K 25 frame per sec ครับ รองรับงาน Cinema ได้แบบสบายๆ ตัวกล้องเองเนี่ยมีโหมด S and Q ที่สามารถจะถ่ายวิดีโอเป็น 4K 120 frame per sec แบบ ProRes RAW ได้ด้วย ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ crop อีกต่างหาก ในเรื่องของ Dynamic Range ครับ ตัวกล้องเองเนี่ยตามสเปคเขาบอกว่าสามารถให้ Dynamic Range ได้ถึง 14 stop บวก ข้อดีของการที่เรามี Dynamic Range กว้างๆ ก็คือว่าเราสามารถเก็บรายละเอียดของซีนที่มีส่วนมืดส่วนสว่างได้ดีขึ้น อย่างพวกซีนที่พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเนี่ยเราก็สามารถจะเก็บรายละเอียดได้ดีขึ้นแสงไม่หลุด อีกอย่างก็คือว่าตัวกล้องตัวนี้มีระบบ Dual Native ISO ด้วย ซึ่ง Base ISO ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 800 กับ 4,000 ก็ช่วยให้เราบันทึกในที่แสงน้อยได้ดีขึ้นใช้ ISO สูงๆ โดยที่ noise ไม่เยอะนะฮะ การทำงานก็เลยสะดวกแล้วก็คล่องตัวมากขึ้น ในส่วนของตัวเลนส์ที่ใช้เองเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เป็นเลนส์ DL mount ครับ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็มีตัวเลนส์ให้เลือกใช้ทั้ง 18 มิลลิเมตร 24 มิลลิเมตร 35 มิลลิเมตร แล้วก็ 50 มิลลิเมตร ซึ่งทุกตัวเองเนี่ยก็เป็น f 2.8 ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะทำหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยครับ น้ำหนักของตัวโดรนแบบพร้อมบินเนี่ยนะครับเขาจะอยู่ที่ประมาณ 4 กิโลกรัมครับ ซึ่งอันนี้คือรวมทุกอย่างแล้วทั้งตัวกล้องทั้งตัว memory ทั้งตัวแบตเตอรี่ ความเร็วสูงสุดที่เขาทำได้สำหรับเจ้าตัว DJI Inspire 3 เนี่ยจะอยู่ที่ 94 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เรียกว่าซิ่งได้สบายๆ ทนแรงลมได้ถึง 50.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ระยะบินไกลสุดของเขาเนี่ยถ้าเป็นตามสเปคของ FCC จะอยู่ที่ 15 กิโลเมตร ส่วนสเปคในไทยครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 8 กิโลเมตร ในส่วนของตัวรีโมทคอนโทรลเองเนี่ยจะเป็นตัวรีโมท RC Plus ซึ่งเป็นตัวรีโมทตัวเดียวกับ DJI ฝั่งของ Enterprise เฉพาะตัวรีโมทเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่าตัว 50,000 กว่าบาทแล้ว ตัวรีโมทเองเนี่ยนะฮะเขาจะมาพร้อมกับหน้าจอ 7 นิ้วครับ ความสว่างของหน้าจออยู่ที่ 1,200 nit ก็เรียกว่ามองกลางแดดได้แบบสบายๆ โดยที่ไม่ต้องห่วงว่าเวลาที่เราอยู่กลางแดดจะมองหน้าจอได้ชัดเจนไหม อันนี้ชัดเจนมากๆ แล้วก็ที่ตัวด้านบนของรีโมทเนี่ยก็จะมีช่อง Micro SD มีช่อง USB-A มี HDMI แล้วก็มี USB-C สำหรับการชาร์จตัวรีโมทครับ ตัวรีโมทของเขาเองเนี่ยจะกันน้ำเป็น IP54 ด้วย เพราะฉะนั้นก็ใช้งานสมบุกสมบันได้ครับ การรับส่งสัญญาณก็จะเป็นแบบ O3 Pro หรือว่า OcuSync 3 Pro ที่มีความเสถียรของสัญญาณมากขึ้น ตัวรีโมทเนี่ยสามารถใช้งานได้ 3.3 ชั่วโมง กับการชาร์จ 1 ครั้ง แต่เราสามารถที่จะใส่แบตเตอรี่เสริมให้ใช้งานได้ที่ 6 ชั่วโมง แถมเวลาที่เราใส่แบตเตอรี่เสริมเนี่ยเราสามารถทำการ hot swap ได้ก็คือเปลี่ยนแบตโดยที่ไม่จำเป็นต้องปิดตัวเครื่อง ในส่วนของการทำงานของตัวรีโมทเองเนี่ยนะครับเขารองรับการทำงานแบบ Dual Control ด้วยก็คือเราสามารถบินพร้อมกัน 2 รีโมทได้แบ่งหน้าที่การทำงานกันครับ คนหนึ่งเป็นคนบินอีกคนหนึ่งก็จะเป็นคนคุม gimbal คุมกล้องไป แถมตัวรีโมททั้งสองเองเนี่ยนะฮะจะเป็นการรับส่งสัญญาณที่แยกกันอิสระ เพราะฉะนั้นถ้ารีโมทตัวใดตัวหนึ่งเกิดหลุดสัญญาณเนี่ยอีกคนหนึ่งก็สามารถที่จะเข้าควบคุมตัวโดรนทั้งหมดได้ทันที ก็จะมีความเสถียรแล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้น โดยรวมเองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว DJI inspire 3 ตัวเนี้ย ทาง DJI ใส่ทุกอย่างที่ดีที่สุดของตัวโดรนมาให้ครบหมดแล้ว ก็เรียกว่าตัวโดรนตัวนี้เป็นโดรน cinema ที่ดีที่สุดตัวหนึ่ง กับค่าตัวอยู่ที่ 46,400 บาท แน่นอนครับตัวโดรนตัวนี้เองเนี่ยไม่ใช่โดรนสำหรับการบินเล่น ไม่ใช่โดรนสำหรับสันทนาการ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนทำงานสาย cinema งานอาชีพกำลังมองหาโดรนที่มีสมรรถนะสูงรองรับการทำงานระดับมืออาชีพได้เนี่ยตัวนี้คุ้มกับการลงทุนแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็คือตัว DJI Inspire 3 ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับตัวโดรน แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ